เสื้อเกราะกันกระสุนนี่ตำรวจจริงๆใส่นะ แล้วก็ทำมาจากขยะพลาสติก แต่ว่าอนาคตต่อไปเนี่ยจะใช้วัสดุที่ดีขึ้นเบาขึ้น แล้วก็ทำให้ ประชาชนทั่วไปใช้ได้นะคะ จะเรียกว่าชุดป้องกันความรุนแรง แล้วก็ชุดปลอดภัยหรือ safe coat นะคะ อนาคตข้างหน้าทุกคนก็จะได้รับการป้องกันไม่ใช่แค่เฉพาะตำรวจหรือทหารอีกแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นผลงานของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ในการพัฒนานวัตกรรมจากขยะพลาสติก
ก็เป็นการต่อยอดจากอันเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งผลตอบรับดีมากทุกคนอยากใส่เบาเบาไหม
เบาครับเบาขนาด
จริงๆแล้วเวลาสารวัตรใส่หนักกี่กิโลอะ
ที่เคยมีประสบการณ์และเห็นเขาใส่ก็จะหนักหนักกว่านี้นิดนึงครับประมาณ7กิโล
อืม
5 ถึง 7 กิโลแต่วันนี้ก็น่าจะเบากว่า
เบากว่าค่ะ
ใส่แล้วดีใช่ไหมคะดูแล้วแบบ
ผมเองไม่ได้มีโอกาสร่วมทดสอบกับอาจารย์แต่ก็รู้สึกว่าใส่แล้วกระชับแล้วก็ในเรื่องผลการทดสอบน่าจะใช้งานได้จริงตามที่ท่านอาจารย์ได้